แล้วก็เป็นร้านยำแหนมครับ40 บาททุกอย่าง40 บาทครับ อันนี้จะเป็นผัดปู อันนี้ผัดเผ็ดเป็ดแล้วน่าทานมากครับ
35
มีใส่ผักกาใส่ คาหน้าหวานพงลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกๆคนนะครับวันนี้ผมพามาอยู่ที่ ร้านยำแหนมนะครับ ครับเราก็อยู่ที่ร้านยำแหนมนะครับ น่าทานมากครับ แหนม เนี่ยครับ เมนูครับ ยำแหนมชุดละ50 บาทครับพิเศษถั่ว60 บาทพิเศษข้าว60 บาทพิเศษหนัง65 บาทพิเศษแหนม65 บาทยำแหนมหนัง งดไม่ยำจ้ะ ยำแหนมหนังไม่ งดไม่ยำ นี่ครับ แล้วก็เป็นร้านยำแหนมนะครับ ก็มีข้าวแกงด้วยนะครับ อันนี้ ปลาดุกนะครับผัดปลาดุกครับ40 บาทครับ ถูกมากครับ ถุงละ40 บาทนะครับ ผัดปู40 บาทครับโอ้ตัวใหญ่มาก ผัดปู ขายถูกมากนะครับ40 บาททุกอย่าง40 บาทครับ อันนี้จะเป็นผัดปู อันนี้ผัดเผ็ดเป็ดย่างนะครับผัดเผ็ดเป็ดย่างดูครับ ถุงละ4ครับ สูตร40 บาทนะครับ คะน้าหมูกรอบ40 บาทครับน่าทานมากครับ น่าทาน อร่อยครับ พี่ก็จะขายหมดเร็วทุกวันเลยนะครับ ลูกค้าจะเยอะครับ นี่ อันนี้แกง
หมูไม่เยอะค่ะเน้นเป็นผักค่ะ อันนี้ผักจะเยอะค่ะหมูไม่เยอะไม่
35 บาทพิเศษ40นะครับอันนี้เป็นแกงเขียวหวาน
เอาอย่างเดียวเนาะ
เขียวหวานไก่ อันนี้จะเป็นเขียวหวานไก่นะครับ ครับเรามาดูฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นต้มจืดแล้วน่าทานมากครับ
35
มีใส่ผักกาใส่ลูกชิ้น แล้วก็หมูบด หมูก้อนนะครับปั้นเป็นก้อนนะครับแล้วก็สาหร่ายต้มจืด ทุกอย่างตัก40 บาทใช่ไหมครับพี่อันนี้อะไรนะครับอันนี้
35อันนี้35อันนี้35
อ๋อเป็น
จับฉ่ายซี่โครงหมูค่ะ
อันนี้
ซี่โครง
จับฉ่ายซี่โครงหมูนะครับอันนี้จะตัก35ถุงละ35ถ้าพิเศษ45ถ้าเป็นแกงนะครับนี่ครับน่าทานอันนี้น่าทานมากครับต้มจืด ร้อนๆเลยนะครับอยู่ในเตาอยู่เลยนะครับต้มจืด อันนี้ต้มจับฉ่ายซี่โครงหมูครับ ขายดีมากครับ อันนี้จะเป็นเขียวหวานไก่ เขียวหวานไก่ นี่ครับ40 บาทครับ ข้าวแกง40 บาท ผัดเผ็ดเป็ดย่าง
เอาอะไรไหม
ผัดปูนะครับปูม้าตัวใหญ่40 บาทครับ40 บาท อันนี้ผัดปลาดุกครับปลาดุกทอดกรอบนะครับมี สะระแหน่นะครับใบสะระแหน่ทอด ใส่ให้ด้วยครับนี่ ขายหมดทุกวันนะครับ ขายหมดทุกวันพี่เขาจะมียำแหนมด้วยนะครับ ยำแหนมอร่อยมากครับยำแหนม ช่วงนี้ก็ประมาณ3 โมงเกือบจะ4 โมงนะครับมาถ่ายเร็วครับ กลัวลูกค้าเยอะครับนี่ยำแหนมนะครับ ลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆครับ เจ้านี้จะเป็นแกงที่ขายหมดเร็วที่สุดหมดเร็วมากนะครับ เพราะพี่เขาขายแบบราคาถูกมากครับและให้เยอะครับ ตักไว้เป็นถุงเลยครับ
วันนี้รับอะไรดี
ครับอยู่ซอยที่3ครับตลาดนัดครบวงจรนะครับ เดินเข้ามาเลยครับติดตลาด บ้านย่าสลัดบาร์นะครับ แกงนี่จะซ้ำกันทุกวันไหมครับพี่หรือว่าแต่ละวันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันค่ะ
แต่ละหนึ่งวันจะไม่เหมือนกันนะครับแกง
วน เป็นแกงวนมา2-3 วันมาทีนึงอย่างเงี้ยสลับเมนูลูกค้าจะได้ไม่เบื่อ
อ๋อ ครับแกงก็จะเป็นแบบสลับกันมา2-3 วันครั้งหนึ่งลูกค้าจะได้ไม่เบื่อนะครับ เดี๋ยวอันนี้
ของใหม่ทุกวัน
ครับของใหม่ทุกวันครับ เดี๋ยวอันนี้น่ากินมากครับต้มจืด น่ากินทุกอย่างเลยครับ วันหนึ่งน่าจะทำเยอะมากหลายหม้อหลาย นะครับพี่เขาเติมเรื่อยๆ ลูกค้าเยอะครับทุกวันครับ ฝากไว้เลย40 35 45นะครับ แกงจะเป็นตักที่35ถุงหนึ่ง35ถ้าพิเศษก็45 บาทครับ จะไม่ซ้ำกันสักวันนะครับนี่ข้าวแกงจะ40 บาทหมดนะครับดูหมูกรอบครับ ชิ้นใหญ่ๆผักก็ นี่ครับ
เลือกก่อนจ้า
หมูกรอบ ครับ เป็ดย่าง ผัดเป็ดเป็ดย่างนะครับ40 บาทครับ ข้าวผัดปู
จับชาย รสจืดวุ้นเส้น
ปลา หมูกรอบปลาอันนี้จะเป็นยำแหนมอันนี้แหนมทำเองได้ไหมครับพี่
ทำเอง
ทำเอง
ข้าวอันนี้ยำแหนม
อ๋ออันนี้เขาเรียกอะไรนะครับ
ข้าว
ข้าวทอดอ๋ออันนี้ทำเองใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นยำแหนมโอ้ถ้า
มันรวมกัน
รวมกันใส่รวมกันนะครับหรือว่าแยกได้ไหมครับถ้าเรายำแยกได้ไหมครับ
ทำแยกได้
โอเค นี่ครับ อร่อยครับเคยกินแล้วแม่ยูกิซื้อไปไม่ได้กินกับแก อร่อยเลือกได้เลยครับอันนี้จะเป็นข้าวทอดนะครับยำข้าวทอดครับ ข้าวทอด ยำแหนม รอลูกค้าเลือกได้เลยครับ ฝากร้านข้าว ฝากร้านพี่
ร้านเจ๊นางนะคะ
ร้านพี่
ร้านเจ๊นาง
เจ๊นางยำแหนมใช่ไหมครับ ฝากร้านเจ๊นางยำแหนมด้วยนะครับตลาดนัดครบวงจรครับรังสิตนครนายก56ปากทางเข้าวัดจันทร์สุขครับอยู่ซอยที่3ครับนี่เดินเข้ามาตรง สลัด บ้านย่าสลัดครับเดินเข้ามาเลยครับ แกงที่ก็จะไม่ซ้ำกันสักวันนะครับถูกมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อค้าด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ